One minute this and that. วันเว้นวันภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร Day space day ไม่น่าใช่คำว่าวันเว้นวันภาษาอังกฤษใช้คำนี้ได้เลยค่ะ Every other day. Every other day. I go to the office every other day. Every other อะไรบางอย่างเนี่ยมันคือหนึ่งเว้นหนึ่งปกติเราจะคุ้นกับคำว่า every ที่แปลได้ว่าทุกๆ ใช่ไหมคะ พอเติม other เข้าไป แทนที่จะเป็นทุกๆอันก็กลายเป็นทุกๆสองอัน นอกจากจะใช้กับวันเว้นวันแล้ว every other สามารถใช้กับอย่างอื่น เพื่อให้ได้ความหมายว่า หนึ่ง เว้น หนึ่ง ได้เหมือนกันค่ะ Every other Monday, every other Tuesday. We get together every other Saturday for lunch. Every other week. I went home every other week. Every other year. The conference used to be held every year, but now it takes place every other year. แต่นอกเหนือจากคำว่า every other day แล้วเรายังสามารถใช้คำอื่นๆ ที่มีความหมายว่าวันเว้นวันได้เหมือนกันค่ะ เช่น every two days, alternate days. Now let's practice together. ให้จำได้ใช้เป็นกันค่ะ ลองแต่งประโยคแล้วใช้คำว่า every other อะไรได้หมดเลย แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้ได้เลยนะคะ รออ่านของทุกคนเลย And that's it for one minute. Bye.